พัดลมส่ายแล้วหยุด หรือส่ายส่ายหยุดหยุด ให้ทำการปิดสวิตช์ จากนั้นถอดปลั๊ก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาครอบมอเตอร์พัดลมออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดปุ่มดึงสายออก เอาปุ่มดึงสายออก แล้วเปิดฝาครอบมอเตอร์ออก เฟืองส่ายพัดลมเสื่อมสภาพทำให้พัดลมไม่ส่าย หรือส่ายแล้วหยุด แก้ไขได้โดยใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดก้านส่ายหัวพัดลมออก เอาสกรูออกแล้วเอาก้านส่ายหัวพัดลมออกจากเฟืองส่าย ใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดคาปาซิเตอร์พัดลมออก เอาสกรูออกแล้วเอาคาปาซิเตอร์พัดลมออก เอาฐานรองออก ใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดกระปุกเฟืองส่ายออกทั้งสองตัว เอาสกรูออกแล้วเอากระปุกเฟืองส่ายตัวเก่าออก เปลี่ยนกระปุกเฟืองส่ายตัวใหม่ใส่เข้ากับพัดลม แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดกระปุกเฟืองส่ายเข้าให้แน่นทั้งสองตัว เมื่อแน่นแล้วใส่คาปาซิเตอร์เข้ากับพัดลม โดยใส่ฐานรอง นำคาปาซิเตอร์วางบนฐานรอง จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดไว้ให้แน่น จากนั้นนำก้านส่ายหัวพัดลม ใส่เข้ากับเฟืองส่าย แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ หยอดสกรูก้านส่ายหัวพัดลมเพื่อไม่ให้มีเสียงดังเวลาส่าย เสร็จแล้วปลดล็อกฝาครอบตะแกรงด้านหน้า เอาตะแกรงด้านหน้าออก หมุนตัวล็อกใบพัดลมออก โดยให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เอาใบพัดพัดลมออก จากนั้นหมุนตัวล็อกตะแกรงด้านหลังออก โดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาตะแกรงด้านหลังออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาครอบมอเตอร์ออกทั้งสามตัว เอาสกรูออก แล้วเอาฝาครอบมอเตอร์ออก นำชิ้นส่วนต่างๆออกล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ จากนั้นล้าง เช็ด แล้วปล่อยไว้ให้แห้งในที่ร่ม เมื่อแห้งแล้วใส่ฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้า แล้วไขสกรูยึดไว้ให้แน่น ใส่ตะแกรงด้านหลัง หมุนตัวล็อกตะแกรงด้านหลังเข้าให้แน่นโดยให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อแน่นแล้วใส่ใบพัดพัดลม โดยดันเข้าให้ตรงกับสลักล็อกใบพัด และดันเข้าไปให้สุด เมื่อสุดแล้ว หมุนตัวล็อกใบพัดพัดลมเข้า โดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่ตะแกรงด้านหน้าให้เข้าล็อก แล้วดันตัวล็อกตะแกรงเข้าล็อกไว้ เสร็จแล้วใส่ฝาครอบมอเตอร์ด้านหลัง ใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาครอบมอเตอร์เข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดปุ่มดึงสายเข้า เสร็จแล้วเสียบปลั๊ก แล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ใช้งานพัดลมได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา พัดลมไม่ส่าย พัดลมส่ายแล้วหยุด หรือพัดลมส่ายส่ายหยุดหยุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ